สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การทำนายไพ่ยิปซีประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 กับอาจารย์ปุ๊กกี้ทางช่อง YouTube ปุ๊กกี้ พยากรณ์ค่ะ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอกล่าวคำว่าซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้ตรุษจีนปีนี้นะคะ อาจารย์ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เฮงๆรวยๆปังๆ ตลอดปีและตลอดไปค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาทำนายนะคะ ดวงชะตาราศีของชาวราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดลัคนาราศีเมถุน จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนาะจับขึ้นมานะคะ คุณได้ไพ่10ดาบ นะคะ ก็ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ในความรู้สึกส่วนตัวของคุณนะช่วงเดือนนี้เนี่ย คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า คุณเหนื่อยอะ่ะ คือคุณรู้สึกคุณท้อนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวหรือว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในชีวิตคุณอ่ะมันแย่นะคะ มันรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากนะช่วงเดือนนี้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันก็อาจจะเป็นแค่ความรู้สึกนะคะ คือถ้าเกิดว่าคุณผ่านกับ เจอกับประสบการณ์ที่มันไม่ค่อยดีนะคะ ในช่วง ในชีวิตของคุณที่ผ่านมาเนี่ยณช่วงเดือนนี้ บางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดอะมันก็อาจจะ มาจากอดีตนะที่คุณเคยผ่านมาเคยประสบมาเคยพบเจอมานะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็ขออยากจะให้คุณเนี่ยอย่าไปท้อถอยนะหรืออย่าไปคิด เยอะคิดมากนะ ในสิ่งที่มันผ่านมาแล้วในอดีตนะคือบางสิ่งเนี่ย ชีวิตเรามันก็ต้อง move on นะคะก็ต้องไปต่อแล้วนะคะถ้าเรามาดูนะคะไพ่ใบอื่นเนี่ย ชาวราศีเมถุนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะ move on ต่อไม่ได้นะคะยังไงคุณ ตัวในเรื่องของเนื้องานนะคะหรือว่าธุรกิจการงานการค้าขายของคุณเนี่ยมันก็ยังได้อยู่นะคะยังได้ไพ่สองไม้เท้าอยู่นะคะ มันก็ ยัง continue ไปได้เรื่อยๆนะคือ the show must go on นะคะคือคุณก็ยังทำได้เรื่อยๆอยู่ เพียงแค่ว่า part ในความรู้สึกของคุณเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วคือ คุณไปต่อไม่ได้คุณรู้สึกว่าคุณ ต้องหยุดแล้วล่ะคุณต้อง ไม่ไหวแล้วล่ะอะไรเงี้ยนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์หรือเกิดความรู้สึกนี้ขึ้นมาเนี่ย อาจารย์ก็อยากจะขอให้คุณหยุดพัก นะคะหยุดพักเนี่ยหมายถึงว่า คุณอาจจะมีความพักสักแป๊บหนึ่งนะหยุดคิดพิจารณาหรือว่าคิดให้จิตใจเนี่ยมันโล่งก็ได้คือไม่ต้องพิจารณาอะไรก็ได้คือทำจิตใจของคุณให้มันโล่งโปร่งสบายนะโดยการนั่งสมาธินะบางคนที่ ปฏิบัติอยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยนะคะก็อาจจะนั่งกรรมฐานนะหรือว่า อาจจะไม่ต้องทำก็ได้บางคนที่ไม่เคยทำก็ไม่เป็นไรนะคะก็แค่เราหยุดพัก ตั้งสติ นะคะแล้วก็ เหมือนพักอะนะคะให้ความคิดหรือว่าให้ ด้วยความรู้สึกของเราเนี่ย มันดีก่อนนะคะมันแข็งแรงนะแล้วคุณก็ค่อยกลับมานะในการที่คุณจะเริ่มต้นใหม่นะในการทำธุรกิจในการงานหรือคิดโปรเจกต์หรืออะไรก็แล้วแต่นะตรงนี้เนี่ย ค่อยกลับมานะคะพักแป๊บหนึ่ง ไม่ต้องรีบนะคะไม่ต้อง พุชตัวเองว่าคุณจะต้องรีบต้องเร่งต้องอะไรอย่างนี้นะคะเหนื่อยนักก็พักก่อน นะเพราะว่าความรู้สึกตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะ อย่างที่อาจารย์บอกการงานการทำธุรกิจการค้าขายมันยังไปเรื่อยๆนะคะแต่ สิ่งที่คุณอาจจะต้องเจอนะคะในเดือนนี้เนี่ย พอเราพักแล้วเนี่ยนะเราก็ตั้งรับ นะคะคือเราตั้งรับกับอะไรบ้างนะใครทำธุรกิจการงาน ช่วงนี้นะคะ ระวังเจอกับปัญหาที่เข้ามาในรูปแบบของ ลูกค้า นะคะคือลูกค้าเนี่ยเดือนนี้เนี่ย คือถามว่าได้ไหม มันก็ยังได้อยู่อะค่ะมันก็ยังทำงานต่อไปเรื่อยๆอยู่แต่คุณอาจจะมีปัญหานะคะกับลูกค้า ก็เป็นได้ นะคะใครที่ดีลงานกับลูกค้าโดยตรงหรือว่า เราต้องมีการทำงานผ่าน ตัวเราเองเนี่ยแหละกับลูกค้าเนี่ยไม่ต้องผ่านใครหรอกผ่านตัวเราเองเนี่ย มันก็อาจจะมีปัญหานะคะปัญหาอย่างไรบ้าง หนึ่งในเรื่องของ ความคิดนะคะที่ คุณกับลูกค้าเนี่ยบางทีอาจจะดีลงานแล้ว เขาเรียกอะไรความเข้าใจไม่ตรงกัน นะคะ ยังไงดีคือถ้าสมมติว่าคุณเป็น คนที่ต้องการทำให้ลูกค้า ทำงานแบบให้ลูกค้าแบบ customize นะคือ ทำงานตามใจลูกค้า นะ บางทีการสื่อสาร มันอาจจะผิดพลาด นะผิดพลาดเป็นไปได้ว่าผิดพลาดทั้งตัวคุณเองแล้วก็ตัวเขาบางทีคุยกันไม่รู้เรื่องอะนะคืออ๋อฉันเข้าใจอย่างนี้แต่เขาเข้าใจอย่างนั้นนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่า สื่อสารกันไม่ถูกต้องไม่ลงตัว มันก็เลยเกิดการผิดขึ้นมาได้นะคะผิดตรงนี้เนี่ยไอ้เรื่องของ การงานเนี่ยมันยังอาจจะแก้ไขได้ นะคะแต่ความรู้สึก นะหรืออคติที่มันเกิดขึ้นในใจเนี่ย บางทีมันแก้ไขไม่ได้นะ นะคะคือบางทีมันอาจจะแบบว่าผิดใจแล้วผิดใจเลย นะสายน้ำไม่ไหลย้อนกลับนะคือมันผิดไปแล้วผิดไปเลยมันแก้ไขไม่ได้ฉะนั้น มันค่อนข้างที่จะเปราะบาง นะคะใครทำธุรกิจอ่ะ ค้าขายก็ได้ พูดจาไม่ดีหรือ ใช้อารมณ์นะคะคุณก็นอยอยู่แล้วแหละคุณก็เหนื่อยเบื่ออยู่แล้วแหละคุณเจอลูกค้าจุกจิกเรื่องมากอีกคุณก็แบบจัดเต็มเลยอะไรเงี้ยใส่เต็ม complain สิจ๊ะรออะไร นะคะคือตรงนี้เนี่ย มันก็เกิดการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นนะคะระหว่างคุณกับลูกค้าหรือว่าคู่กรณีคู่สัญญาก็ได้นะคะหรือว่าคนที่เราดีลงานด้วยนั่นแหละ นะคะฉะนั้นช่วงนี้ก็ ใจเย็นๆนะคะอย่าเอาความรู้สึกส่วนตัวของเราไปลงกับงาน นะคะคือต้องมีความเป็นโปรนะช่วงนี้นะคะซึ่ง <coughs> ความที่คุณอุปสรรคของคุณเนี่ย มันคือ The Magician นะคะคือสิ่งเนี้ยมันจริงๆแล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคนะคะแต่ว่ามันทำให้ มันเกิดเป็นอุปสรรคเกิดขึ้นได้เพราะว่าบางทีคุณ อาจจะไม่โปร นะอาจารย์ไม่ได้ว่าคุณนะแต่หมายถึงว่าคือคุณอาจจะไม่โปรในการที่คุณจะแยกแยะว่าอันนี้คือ ชีวิตส่วนตัวของคุณความรู้สึกส่วนตัวของคุณนะแต่อันนี้คือเรื่องงานฉะนั้นมันก็เกิดการเป็น ชนกันเละเลยนะคะคือ เอามาลงกับลูกค้านะคะเกิดการคอมเพลนเกิดการผิดใจนะคะซึ่งการผิดใจหรือการตรงนี้มันก็จะส่งผลกระทบที่ทำให้ตัวคุณน่ะ มีแผล นะคะมีแผลในเรื่องของการทำงานนะคะเช่นว่า โดนคอมเพลนนะโดนฟ้องโดนร้องเรียนนะโดนฟ้องร้องหรือโดนแบบ ถามว่ามันเป็นคดีความได้ไหม ถ้ามันเลวร้ายนะคะมันหนักเนี่ยมันอาจจะเกิดการที่ว่าเกิดการคดีความขึ้นมาได้นะคะฟ้องหมิ่นฟ้องอะไรอย่างเงี้ยนะคือตรงเนี้ยคุณก็ต้องใช้ความใจเย็นแล้วตรงเนี้ยมันไม่ได้เกิดผลกระทบกับลูกค้าอย่างเดียวนะคะคือถ้าใครที่ทำงานประจำหรือว่ามีผู้บังคับบัญชาเจ้านายนะหรือทำธุรกิจแต่เราจะต้อง ขอให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะหรือเป็นผู้ใหญ่ก็ได้เนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะเพศหญิงเนี่ย ช่วงนี้นะคะเปราะบางมากนะก็ มีเกณฑ์ที่จะ ทะเลาะนะหรือผิดใจหรือว่าความคิดเห็นนะอาจจะบางทีอาจจะไม่ต้องทะเลาะแบบ ออกมาเป็น คำพูดก็ได้นะแต่บางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดของความคอนทราสต์กันในเรื่องของความคิดเห็น ก็ได้นะคือบางทีเนี่ยตัวคุณก็เห็นแบบเนี้ยคือคิดแล้วว่ามันดี คิดแล้วมันถูกต้องนะแต่ถูกต้องของคุณกับถูกต้องของผู้ใหญ่หรือเจ้านายคุณนะมันไม่เหมือนกัน นะคะคือความคิดเห็นมันไม่ตรงกันฉะนั้นพอความคิดเห็นไม่ตรงกันแล้วเนี่ย ถ้าคุณ ขืน พุ่งชนหรือว่า ดื้อรั้นนะคะในการที่คุณจะ คิดแบบนี้แหละฉันคิดแบบนี้ฉันทำแบบนี้แหละนะคุณไม่ปรับหรือคุณไม่ compromise บ้างเนี่ยบางที ตัวคุณเองก็จะเกิดบาดแผล นะคะเกิดบาดแผลยังไง โดน drop นะคะโดน drop งานโดน พักงานก็ได้นะคะคือตรงนี้มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกส่วนตัวของคุณด้วยเกี่ยวกับเนื้องานด้วยนะคะที่อาจารย์บอกไป คุณอาจจะโดน drop งานเฮ้ยหรือถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์ รับงานนะประจำนะคะนี่ยกตัวอย่างเฉยๆนะรับงานประจำพองัดปั๊บนะจบเลยจ้ะนะ โดน drop งาน ไม่ให้งานจ้ะนะคะคือตรงนี้มันก็อาจจะเกิดผลกระทบแบบลักษณะแบบนี้นะคะได้ แต่ ถ้าคุณวิตกกังวลนะคะว่าคุณจะ ตกงานไหมหรือคุณจะทำไม่ได้ไหมหรือว่าจะไปต่อได้ไหมอะไรเงี้ยก็คือตัวคุณนำไปต่อได้อยู่แล้วอะค่ะ แต่เพียงแค่ว่าณช่วงนี้มันอาจจะเกิดการ อุปสรรคหรือเกิดการกระทบกระทั่งที่มันเกิดขึ้นลักษณะแบบนี้ฉะนั้นเนี่ยตัวคุณก็ยังได้ไพ่สองไม้เท้าอยู่ตัวคุณ มีภาวะ ของ ความพร้อมหรือว่าการทำงานคุณเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะคะมันอยู่ในขั้นลักษณะที่ว่าโปรอยู่แล้ว แต่ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่มันขัดแย้งกันก็คือในเรื่องของ ความคิดการกระทำอะไรพวกนี้ด้วยนะคะคือตรงนี้ ก็ต้องใจเย็นๆนะคะแล้วก็แก้ไขสถานการณ์กันไป นะทีนี้เรามาดูในถ้าเกิดว่า ไม่ใช่ลักษณะแบบที่อาจารย์พูดไปแบบนี้ล่ะแล้วเป็นแบบไหนได้อีกนะคะ มันก็จะมีลักษณะที่ว่าณช่วงเดือนนี้ ตัว ถ้าใครนะคะถ้าใครที่ทำงาน ดีลกับลูกค้าอะไรเงี้ยคือตัวลูกค้านะคะหรือตัว คนที่คุณกลุ่มเป้าหมายของคุณที่คุณทำงานเขาเนี่ย เขาอาจจะ มีสภาพนะคะ ในภาวะของเศรษฐกิจหรือว่าในความมั่นคงของตัวเขาเองเนี่ย ไม่พร้อมนะคะหรือว่ายังไม่พร้อมที่จะไปต่อคุณยังไม่พร้อมที่จะทำงาน จ้างคุณเนี่ยนะหรือว่าลูกค้ากลุ่มลูกค้าของคุณเนี่ย กำลังในการที่เขาจะ จ้างคุณทำงานหรือว่าจ้างคุณดีลงานเนี่ย นะคะทำงานคุณหรือว่าซื้อของคุณเนี่ยมันอาจจะลดน้อยลง นะคะคือเขามีปัญหาในตัวของตัวเขาเองอ่ะคือเขาอาจจะไม่มีปัญหาคุณก็ได้แต่เขามีปัญหาตัวเขาเองทำให้การทำงานหรือว่าการทำธุรกิจค้าขายคุณเนี่ย ผลที่ตอบรับมาเนี่ยมันน้อยลง นะคะมันน้อยลงยอดดีลยอดซื้ออะไรพวกนี้น้อยลงไปด้วยนะคะตรงนี้ก็ เป็นลักษณะที่ว่าเกี่ยวกับในเรื่องของงานนะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็ต้องใช้ ความใจเย็นๆนะคะแล้วก็ประคับประคองตรงนี้ไปให้ได้ก่อนนะคะแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันรุนแรงมากแต่มันก็ยุขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะถ้าคุณอารมณ์ แรงมากเนี่ย ผลกระทบมันก็จะมากขึ้น นะคะทีนี้ เรามาดูในเรื่องของการเงินนะคะการเงินช่วงเดือนนี้เนี่ยคุณก็ ถามว่ามันยังได้อยู่ไหมมันก็ยังได้อยู่ในแนวที่ว่าไปเรื่อยๆนะแต่ตัวคุณเองอ่ะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณน่ะอยากที่จะ เก็บเงินก้อนคือหรืออยากได้เงินก้อน นะคือคุณไม่อยากได้ละไอ้เงินแบบ เบี้ยรายทางเบี้ยน้อยหอยน้อยอะไรเงี้ยคือรายวันรายอะไรเงี้ยคือคุณไม่อยากได้คือคุณอยากจะได้เงินเป็นแบบ เป็นก้อนเลยแหละนะคะเป็นกอบเป็นกำนะได้มาเป็นก้อนๆเป็นล็อตๆทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าถ้าเกิดว่าในเรื่องของธุรกิจการงานคุณเนี่ยช่วงนี้ ถ้าสมมุติว่าคุณไม่มีปัญหาอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะไม่มีปัญหากับลูกค้าอะไรเงี้ย เงินตรงนี้มันก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่ที่ว่าคุณจะได้เงิน มาเป็นล็อตๆนะคะแต่ว่าความต้องการของคุณเนี่ย ที่ อยากจะได้จริงๆอ่ะมันอาจจะมากนะอาจจะมากเกิน ในสิ่งที่มันเป็นความจริงฉะนั้นเนี่ยมันก็ได้ไหมได้แต่ได้ในสถานะที่ว่า พอได้นะคะไม่ถึงกับเยอะมากนะคะแล้วก็ตัวคุณมีความต้องการอยากจะได้เงินแล้วก็ ถ้าใครนะคะที่เป็น เจ้าหนี้ นะคะถ้ามีคนคุณเนี่ยเป็นเจ้าหนี้เนี่ยแหละคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณอยากได้เงินเก่าๆที่เพื่อนหรือว่าที่คนในบ้านนะคะพี่น้องหรือว่าคนรู้จักเนี่ยหรือใครก็แล้วแต่ที่หยิบยืมไปหรือที่เอาของคุณไปอ่ะ อยากที่จะได้กลับมานะคะก็ถามว่าได้ไหมมันได้ค่ะมันมีสิทธิ์ที่จะได้นะคะเพราะว่าการเงินเนี่ยได้ไพ่7เหรียญนะคะ Seven of Pentacles ฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีเกณฑ์การที่จะได้มานะแต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกไปการได้ของคุณเนี่ยมันก็จะได้มาเป็นแบบ ก้อนแต่ไม่ใหญ่อะคือแบบค่อยๆได้ค่อยๆได้ค่อยๆหมุนมามากกว่านะคะแต่ตอนนี้มันก็ยังดีกว่าไม่ได้เนาะ นะคะแต่ถ้าเรามาดูในเรื่องของใครที่เป็นลูกหนี้ล่ะ นะคะลูกหนี้เนี่ยตอนนี้ บอกได้เลยว่าตัวคุณเองอ่ะก็ ต้อง จัดแจงหรือว่าจัดระเบียบในการที่คุณอ่ะจะต้อง แยกแยะนะคะเงินเป็นกองๆว่ากองนี้เอาไว้ให้ผ่อนให้เจ้าหนี้ เจ้านี้นะคะคนนี้กองนี้ให้คนนี้อะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะมีเกณฑ์การที่คุณจะต้องจัดสรรในการใช้หนี้นะในการเอาเงินตรงนี้แบ่งเป็น ส่วนๆนะคะแล้วก็ part ของตัวคุณเองอ่ะคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณอยากได้เงิน นะอยากได้เงินก้อน ใหญ่สักก้อนหนึ่ง นะคะเพื่อที่ว่าจะมาทำอะไรนะเพื่อที่ว่าจะมาซ่อมแซมบ้าน นะคะหรือซ่อมแซมรถ นะเพราะว่าชาวราศี เมถุนช่วงนี้เนี่ย ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้รถ ขับอยู่ดีๆนะก็เสียอีกแล้วอะไรเงี้ยเสียแบบจุกจิกแบบ ซ่อมยิบย่อยนะคะคุณอาจจะต้องการเงินตรงนี้มาเพื่อมาซ่อมรถนะคะหรือว่าซื้อรถใหม่ หรือว่าบ้านเนี่ย ก็ช่วงนี้ก็หลังคา รู้สึกว่ารั่วอีกแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือตรงเนี้ยมันเป็นการที่ว่าคุณอยากจะได้เงินมาเพื่อที่จะ มาซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะหรือว่าอาจจะมา ทำเกี่ยวกับ มีค่าใช้จ่ายนะคะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการ บำรุงรักษาเขาเรียกว่าทนุบำรุงคุณแม่ นะคะอาจจะคุณแม่สุขภาพนะคะอาจจะต้องทานยาประจำอาจจะต้องทานยาเสริมนะคะหรือว่าเราอยากที่จะเติมเต็มนะในส่วนที่ซื้ออาหารดีๆหรือว่าซื้ออะไรที่มันเป็นบำรุงเนี่ยมาให้คุณแม่เรานะคะเพราะว่าอาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีอายุเยอะอย่างเงี้ยคือตรงนี้มันอาจจะมีเกณฑ์ที่ว่า คุณอยากจะได้ทำตรงนี้ด้วยนะคะก็ค่อยๆจัดแจงกันไปเนาะมาในเรื่องของโชคลาภเนี่ย ตรงนี้เนี่ยถ้ามันจะมีนะ โชคลาภมันจะมาจากในเรื่องของการที่คุณ ได้นะ สิ่งที่มันเป็นการ เหมือนบอกต่อนะเหมือนแบบบอกต่อมาจากเพื่อนนะหรือว่าอาจจะได้โชคลาภจากเพื่อนเพื่อนฝูงนะคะพี่น้อง บอกต่อยังไงก็คือเหมือนกับว่าเขาอาจจะบอก โชคลาภให้คุณ นะคะว่าเธอ โชคลาภแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยคือตรงเนี้ยก็คือโชคลาภได้มาจากเพื่อนนะคะแต่อาจารย์มองว่ามันค่อนข้างที่จะ เป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆ นะคะมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบเยอะมากนะอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆมันจะเป็นลักษณะของการที่ได้เงินจากเก่าๆมากกว่านะติดหนี้เราติดหนี้เขาอะไรเงี้ยก็คือได้มา จากลักษณะนั้น นะคะคือการเงินก็ค่อยๆประคับประคองกันไปนะคะนะ สำหรับเรื่องความรักนะคะใครช่วงนี้นะคะที่ เป็นคนโสดนะคะโสดจริงๆโสดแบบไม่มีใครคุยเลยนะคะช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การที่อยากที่จะ กลับไปนะคะ หรือฟื้นความสัมพันธ์กับแฟนเก่านะคะหรือคนรักเก่านะที่เคยเลิกลากันไปแล้วนะคะหรือคุณเจออาจจะเลิกลากันไปหมาดๆก็ได้นะคะหรือเคยเลิกลากันไปแล้ว ช่วงนี้คุณเองอาจจะมีความรู้สึกอย่างนั้นหรือนะคะเขาหรือเธอนะอาจจะมีเกณฑ์การที่จะ ลมพัดหวน นะคะลมพัดหวนกลับคืนมาอยากที่จะ ส่งข้อความมาส่งไลน์มาทักเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงนะคะคือตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีเกณฑ์ นะคะที่ตอนนี้เนี่ยช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คนรักเก่ากลับมานะคะทักมานะหรือตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะ คิดถึงนะคะอยากกลับไปมีความสัมพันธ์ครั้งเก่านะแต่ทีนี้เนี่ยมันได้ไพ่สามไม้เท้านะคะจับขึ้นมาอีกเนี่ยได้ไพ่สามไม้เท้า ความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมันมีสิทธิ์นะคะที่มันจะต่อยอด นะคะคือลมพัดหวนกลับคืนมาเป็นไปได้นะคะแต่ทั้งนี้เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นความเป็นไปได้ตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องดูด้วยนะคะว่า เราหรือเขาเนี่ย มันมีความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีความ มีอะไรมา คั่นตรงกลางไหม นะคะมีอะไรมาคั่นตรงกลางไหมเขา โสดจริงไหมนะคะเขา อยากที่จะกลับมากับเราเพราะว่ารักเราจริงๆนะหรือว่าเหงาไหมนะคะบางทีอาจจะเหงาหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยากที่จะกลับมาหรือตัวเราเองเนี่ยก็ต้องทบทวนว่า บางสิ่งบางอย่าง ความเขาเรียกอะไรความการกระทำนะบางอย่างที่เขาเคยทำไว้กับเรานะหรือเขาอาจจะมีนิสัยบางอย่างทัศนคติบางอย่างที่มัน เราไม่ชอบหรือว่าไปกันไม่ค่อยได้หรืออะไรอย่างเงี้ยคือจุดเสียนะคะคือจุดเสียเนี่ย ของเขาและเราเนี่ย มันสามารถที่จะ ไปต่อกันได้ไหมถ้าเกิดว่า เกิดการลมพัดหวนขึ้นมาแล้วจริงๆนะคะตรงนี้เนี่ยก็ลองพิจารณากันดูนะคะว่ามันจะไปต่อกันได้ไหมนะคะแต่มันอาจจะมีเกณฑ์ที่เราหรือเขานี่แหละอาจจะ อยากกลับมานะหรือเขาอาจจะอยากกลับมาเราอาจจะอยากกลับไปด้วยนะคะตรงนี้สำหรับคนโสดนะแต่พอสำหรับคนที่ มีคนคุยอยู่แล้วล่ะนะคะ หรือว่า คบกันอยู่แต่ว่ายังไม่ได้เปิดตัวนะคะยังไม่ได้ มีความจริงจังว่าจะเปิดตัวเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยช่วงเนี้ยมีเกณฑ์นะคะได้ มีแฟนเป็นตัวเป็นตน นะคะก็ ขอดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่ คบกันสักระยะหนึ่งแต่ยังไม่เปิดตัวนะคะมีเกณฑ์การเปิดตัวเนาะสำหรับคนยังไม่โสดคนที่มีคนคุยไปแล้วนะคะแต่ยังไม่เปิดตัวนะคะมีเกณฑ์การคบกันเป็นเรื่องเป็นราว เหมือน เปิดตัวให้สังคมได้รับรู้นะคะแล้วก็ความสุข ที่มีเนี่ยก็คือมีความสุขมีความหวานชื่นดีนะคะ มีเกณฑ์การได้ดอกไม้ นะคะอาจจะเป็นดอกไม้ช่อหนึ่งนะคะหรือว่าของฝากของขวัญนะคะจากคนที่เรากำลังคบหาดูใจอยู่ด้วยนะคะแล้วก็มีการเปิดเป็นตัวเป็นตนเปิดเผยเป็นตัวเป็นตนกันนะคะ สำหรับคนที่ มีแฟนแล้วนะคะแต่งงานแล้วนะคะ ความรักหวานชื่นนะคะมีเกณฑ์การได้ ออกเดทนะได้อาจจะตอนนี้อาจจะออกไปทานข้าวข้างนอกบ้านกันไม่ค่อยได้นะคะก็อาจจะมีเกณฑ์การจัด นะดินเนอร์เล็กๆนะมีของฝากนะมีแหวนแทนใจมีสร้อยนะได้เครื่องประดับหรือว่าได้เงินได้ซองอั่งเปานะคะอาจจะไม่ได้มีค่า ราคาที่มันเยอะมากนะคะแต่ตรงนี้มันมีความสำคัญนะคะทางด้านจิตใจนะสำหรับคุณแล้วก็เขานะคะหรือตัวคุณเองนี่แหละจะเซอร์ไพรส์นะคะหรือจะ ดินเนอร์นะคะ ให้กับแฟนนะคะซึ่งตรงนี้ก็มีความสุขดีนะคะแต่ส่วนคนที่ มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วเนี่ยหลังจากความสุขตรงนี้เนี่ยอาจารย์อยากจะบอกนิดนึงนะคะถ้าใครที่มี ลูกหลานนะหรือมีลูกแล้วนะคะหรือมีบุตรแล้วบุตรธิดาแล้วเนี่ยช่วงนี้ระวังเรื่องของน้องๆเนาะอาจจะมีความเจ็บป่วยหรือว่าไม่สบายนะคะคือพูดง่ายๆว่าลูก อาจจะ เจ็บป่วยได้นะคะหรือไม่สบายได้ฉะนั้นเนี่ย หรือว่าตัวเขาเองเนี่ยตัวน้องๆเองเนี่ยอาจจะมีความ มีปัญหา นะบางสิ่งบางอย่างในใจหรือว่าต้องการ ที่ปรึกษาหรือว่าต้องการที่จะให้คุณเนี่ย เข้าไป ดูแลนะคะก็ขอให้ดูในเรื่องของลูกหลานนิดนึงนะคะว่า เขามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เจ็บป่วยไม่ได้ไม่สบายนะคะก็อาจจะต้อง ดูในเรื่องของปัญหาที่เขา ต้องแก้ไขนะคะสำหรับตัวเขาเอง บางทีก็อาจจะไม่กล้านะคะในการที่จะบอก กับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคุณก็อาจจะดูแลนิดนึงนะคะว่า ลูกคุณหรือว่า สิ่งที่เขาเจออยู่เนี่ยเขามีอะไรในใจไหมนะคะก็ลองปรึกษากันดูนะคะถ้าเกิดมีตรงจุดนี้นะอ่ะทีนี้ อ่ะอันนี้ก็คือในเรื่องของความรักนะคะของชาว ราศีเมถุนนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะทีนี้เรามาดูในเรื่องของสุขภาพบ้างละนะสุขภาพหรือเรื่องของสิ่งที่ต้องระวัง อย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วเนาะใครมีลูกนะคะบุตรธิดาก็ดูแลในเรื่องของสุขภาพนู่นนี่นั่นกันไปแต่ในเรื่องของตัวคุณเองล่ะตัวเองช่วงนี้เนี่ย ถ้ามีเกณฑ์การออกกำลังกายนะคะชาวเมถุนท่านไหนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วเป็นประจำหรือว่าอยากที่จะออกกำลังกายเนี่ย ก็ระวังในเรื่องของการออกกำลังกายที่มันหักโหมนะคะมากเกินไปจนทำให้กล้ามเนื้อนะคะเส้นเอ็น กระดูกด้วยนะคะ ในช่วงบริเวณหลังนะตั้งแต่ต้นคอลงไปจนถึงข้อเท้าเลยนะคะมันอาจจะเกิดการอักเสบ หรือเคล็ด ถ้ามันรุนแรงเนี่ยก็ระวังในเรื่องของการแตกหักนะร้าว นะคะอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นได้ฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ ออกกำลังกายได้ไหมออกกำลังกายได้ค่ะแต่ว่าก็ไม่ต้องไป หักโหมแบบ มากจนแบบว่าทำให้มันโอเวอร์โหลดไปนะคะเพราะว่ามันจะส่งผลกับ เรื่องที่อาจารย์บอกไปด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของ สิ่งที่ มันถ้า เรา refer ไปในเรื่องของหน้าที่การงานหรือเรื่องของการงานของคุณการกระทำของคุณเนี่ย ช่วงนี้เนี่ย เขาเรียกว่าเบาได้เบานะคะเบาได้เบาคือ ความขัดแย้งนะที่อาจารย์พูดถึงเพราะว่า คุณอาจจะมี ศัตรูอย่างลับๆก็ได้ นะคะศัตรูอย่างลับๆเนี่ยคือการแทงข้างหลังนะการที่โดนดองโดน drop นะโดน กำจัด ลักษณะเนี้ยคือคุณอาจจะไม่ได้โดนเด้ง แบบซะทีเดียวหรอกแต่อาจจะเป็นลักษณะของศัตรูที่เกิดจากการกระทำของคุณเอง นะคะศัตรูที่อาจารย์บอกไปนั่นแหละนะผลของการกระทำของคุณเนี่ยมันอาจจะย้อนกลับมา หาคุณทำให้คุณเนี่ยมีศัตรูอย่างที่คุณเนี่ย ไม่ได้ ตั้งตัวนะหรือไม่ได้คิดไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือศัตรูในใจของคุณเองด้วยนะก็คือสิ่งที่คุณ เป็นอยู่นะคะทัศนคติความคิด หรือบางอย่างเนี่ยอาจารย์อยากจะให้คุณมองโลกนะคะ ในแง่ที่มันดี นะคะในแง่ที่มัน <coughs> อาจารย์โทษค่ะในแง่ที่มัน เป็นอะไรที่คิดบวกด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยก็นิดนึงนะคะสำหรับชาวราศี เมถุนนะในช่วงเดือน นี้นะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของบทสรุปกันค่ะ เปิดไพ่มาได้ The Strength นะคะชาวเมถุนเดือนนี้เนี่ยอาจารย์ก็ต้องขอใช้คำว่า คุณจะต้องใช้ความนิ่งนะคะสยบความเคลื่อนไหวทุกสิ่งทุกอย่างนะคะใช้สิ่งที่มันอยู่ในตัวคุณ คุณมีอำนาจมี power หรือคุณมี สิ่งที่สามารถที่จะ จัดการนะคะใน อุปสรรคหรือว่าในเรื่องของ part ต่างๆในชีวิตคุณได้อยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าบางทีเนี่ยคุณต้องอย่าใจร้อนนะคะค่อยๆต้องค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ต้องนิ่งให้มากที่สุดนะคะเพื่อป้องกันสิ่งที่มันเป็นผลเสียหรือผลกระทบที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ณเดือนนี้นะคะยังไงอาจารย์ก็ต้องขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับชาวเมถุนด้วยนะคะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านพ้นไปแล้วก็ไม่มีอุปสรรคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะอาจารย์ต้องขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ <coughs> อย่างที่อาจารย์เคยเรียนแจ้งนะคะว่าสิ่งที่อาจารย์ทำนายเนี่ยมันเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะมันไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะดังนั้นเนี่ยผลของการทำนายมันอาจจะมีความตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือสลับกันได้นะคะฉะนั้นก็ขอให้ทุกๆท่านใช้วิจารณญาณแล้วก็เลือกรับนะคะแต่สิ่งที่ดีๆนำไปปฏิบัตินะนำไปเป็นข้อคิดนะหรือว่าสิ่งไหนที่เราคิดว่ามันเป็นการป้องกันไว้ก่อนนะคะก็สามารถที่จะเลือกรับไปใช้ได้นะคะส่วนอันไหนที่เราคิดว่ามันไม่ชอบหรือว่าไม่ใช่นะก็ปล่อยผ่านไปเลยนะจ๊ะนะคะยังไงก็ ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะคะส่วนท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจารย์นะคะยังไงอาจารย์ก็ขอนะคะเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ยังไงก็ ช่วยกำลังให้เป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้ มีพลังนะคะในการทำคลิปดีๆ ต่อไปนะคะยังไงก็ถ้าใครนะคะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะกับอาจารย์ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะทางที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะคะยังไงวันนี้อาจารย์ต้องขอลาไปก่อน ซินเจียอยู่อีซินนี้หัวชัยตรุษจีนนี้เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทุกคนเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ